ที่บ้านหลังนี้ที่จังหวัดระยองนะฮะที่หมอปลาเขาต้องไปต่ออีกหลังหนึ่งนะมีคนเขาร้องเรียนนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าอยู่ที่ชุมชนแผ่นดินไทย เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง มีวิญญาณร้ายเนี่ยสิงอยู่ที่บ้านเช่านะครับทำให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีอาการประหลาดนะลักษณะแบบโอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขเลย
อืม
นี่ฮะคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย นะก็ให้เขาพาไปดูว่าเออตรงไหนที่เจอแบบไหนอะไร
ก็จะขนลุกใช่
ค่ะ
ยังไงบ้าง
ถ้ามาตรงเนี้ย
ตรงแถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่น่าจะจิตแข็งหรืออะไรก็ไม่รู้
นี่คือคุณกันทิมา อายุสี่สิบเอ็ดปี เป็นภรรยาของนายอาทิตย์นะครับที่เขามีอาการแปลกๆเธอบอกว่าย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กันเมื่อสามเดือนก่อน
ถ้าเขาเก็บตำลึงปุ๊บเย็นมาเขาจะมีอาการผิดปกติแล้ว จะนั่งร้องไห้จะ
แล้วตรงเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ย
ไม่พูดไม่จาจะนิ่งแล้ว
นี่เป็นเสาปูนหน้าบ้าน เธอบอกว่าจุดธูปไหว้อยู่นะเพราะว่าเชื่อว่าตรงนี้มีวิญญาณสิงอยู่ ถามว่าทำไมถึงเชื่อเพราะเธอบอกว่ามีคนบอกว่าในอดีตเนี่ยบ้านที่เธอเช่ากันอยู่เนี่ย เคยมีศาลพระภูมิศาลตาศาลยายแต่ถูกทุบทิ้ง แล้วเอามาฝังไว้ใต้ฐานบ้านที่สร้างใหม่เวลามีคนเดินผ่านไปมาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ตรงเสาปูนนะก็ไปถามหมอดูหมอดูก็บอกว่ามีเจ้าที่เนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่สองตนด้วยกัน ตนหนึ่งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านช่วยเฝ้าที่ซึ่งเป็นบ้านเช่าที่เธอเช่าอยู่
อืม
หลังจากนั้นสามีเธอเริ่มมีอาการแปลกๆนะฮะ ทุกครั้งเลยเวลาแวะไปเด็ดต้นตำลึงที่หน้าบ้าน จะมีอาการแบบเซไปเซมาเหมือนกับคนเมาเหล้าทั้งๆที่สามีเธอไม่ได้ดื่มเหล้า หนักที่สุด เดินไปหลังบ้านขึ้นไปผูกเชือกกับคานจะผูกคอตาย โชคดีหลานชายมาเห็นเอาไว้ก่อน
ค่ะ
บางทีนั่งกินข้าวอยู่ดีๆเกิดอาการตาขวางร้องไห้ออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือบางทีก็ล้มลงไปนอนกับพื้นเหมือนคนหมดสติ นะ บางทีเนี่ย เอากระเทียมมาอุดจมูก
อืม
กุมมือไว้ที่หน้าอกทำเหมือนกับตัวเองเป็นคนตายไปแล้วนี่คืออาการของสามีครับเธอบอก เธอบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นห่วงสามีมากเพราะไม่รู้ว่าจะไปเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไปก่อเหตุอะไรเดี๋ยวห้ามกันไม่ทันถึงขั้นจะผูกคอตายมาแล้วก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ยืนยันว่าทุกอย่างปกติดีเพราะฉะนั้น
มาเขาก็จะมีของที่ตัว
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอาถรรพ์ของพื้นที่บ้านเช่าหรือเปล่า
ไม่ได้กินแต่ถ้าเขากินอ่ะเขาก็จะบอกว่า
เขาเล่ากันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนู้นน่ะ
กินเหล้านะอะไรเงี้ยเราก็จะ
ค่ะ
นะแถวนี้เนี่ยเคยเป็นสถานบันเทิงเป็นผับเป็นบาร์
รู้ว่าวันไหนกินวันไหนไม่กิน แต่ล่าสุดที่ออก
มีหญิงสาวขายบริการทำงานที่นี่หลายคนก็เสียชีวิตอยู่แถวนี้
ที่พี่ชายพ่อน่ะ เขาสวดผ่านทางโทรศัพท์มา แล้วก็เอาน้ำราดหัวเขาก็หลุด
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย บรรดาหญิงสาวขายบริการเขาก็มักจะเล่นของ
เย็นทีไร
มีคุณไสยเพื่อเรียกลูกค้าเรียกแขก
เย็นเขา มีอาการแปลกๆตลอด
แล้วแถวนี้มีศาลตาศาลยายศาลเจ้าที่อีก
ตรงนี้ก็จะขน
แล้วก็ถูกทุบทิ้งไปอีก
ก็ เนี่ย
เพื่อจะสร้างบ้านแถวนี้ก็เลยเชื่อว่าคุณไสยมนต์ดำมันเยอะเหลือเกิน
ก็จะขนลุกใช่ ถ้ามาตรงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่น่าจะจิตแข็งหรืออะไรก็ไม่รู้
อ้าวนี่ภรรยาของนายอาทิตย์บอก คุณนฤทธิ์คุยกับ นายอาทิตย์นะฮะคนที่ถูกผีเข้า
ถ้าเขาเก็บตำลึงปุ๊บเย็นมา
เขาบอกว่าเขาโดนผีเข้าจริงๆนะครับแล้วปกติก็เป็นคนผีเป็นคนแบบจิตอ่อนด้วยก่อนโดนผีเข้าจะรู้สึกวิววิวเหมือนมีอะไรมาวิ่งชนที่ตัวเขาหลังจากนั้นจะไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าทำอะไรไปบ้าง
มันอยู่ดีๆมันก็เข้ามาแล้วก็จบ มีครั้งแรกที่ที่หลานเล่าให้ฟังว่าผมไปนั่งอยู่ข้างหลัง
หลังจากนั้นก็ผมก็เหนื่อย
ที่หนักเลยอ่ะคือพี่เขาอ่ะเอาเชือกไปผูกหลังบ้านที่จะแขวนคอตัวเองแล้ว แต่เหมือนเขาสู้อะไรบางอย่างของเขาแหละเขาก็บอกว่าเขาสู้ได้แล้วเขาก็เลยลงมานั่ง แต่มันมีมีดลูกชายมาถึงก็เห็นมีดพกอ่ะวางอยู่ข้างแต่เขาไม่ได้ทำอะไรแต่เขาก็ไม่พูดอะไร แล้วก็ ก็เลยไปหาทำพิธีเหมือนที่เขาทักมาอะไรเงี้ยก็กลับมาก็ดี คืนสุดท้ายที่เขาอาบน้ำมนต์ที่ไปหาปู่ฤาษีวังจันทร์อ่ะเขาอ้วกออกมาเป็นเส้นผมกระจุกหนึ่งเนี่ยเผารอยเผายังดำอยู่เลย แล้ว ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วแล้ววันที่
ผมเดินเข้ามาผมมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยแกจะผูกอยู่ตรงเนี้ยขาเนี่ย
อ่าผูกเป็นเชือกไนล่อนหรือเชือก
เป็นเชือกใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนเชือกนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วตัวเขาอยู่ไหนฮะ
เนี่ย แกก็เก้าอี้เก้าอี้สีแดงอยู่ตรงนั้นใช่ปะ แกยกมาตั้งตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้
แล้วเรายืนอยู่แล้ว
ผมมาที่แรกผมไม่รู้ไงว่าแกมานั่งทำไม
แล้วเขาพูดกับเราไหม
ผมก็ถามว่าเป็นไรแกบอกว่า สู้อยู่อะไรนี่แหละแกก็ไม่พูดไม่ค่อยพูดไม่จา
ถ้าเรามาช้ากว่านี้
ไม่เหลือแล้วผมว่า
นี่หลานชายนะฮะแต่เขาจะเรียกคุณอาทิตย์ว่าพ่อ
ค่ะ
พ่อกับแม่นะฮะเดี๋ยวดูคุณอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเจ้าของต้นเรื่องที่ถูกผีเข้าบ่อยๆเนี่ยนะฮะ นี่คือคุณอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาที่บ้านเช่าหลังนี้แล้ว มาพิสูจน์อาถรรพ์สิ่งลี้ลับนะครับท่านผู้ชมครับว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอาทิตย์เขาแน่นะ หมอปลาเนี่ย คือ ยังไม่ทันจะเข้าตัวบ้านเลยตอนที่เดินผ่าน ยาง ล้อยางรถยนต์นะฮะนี่ฮะ อยู่ตรงที่หน้าบ้านเนี่ยมีอาการประหลาดทันทีนะครับ แต่พอเดินเข้าไปเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่รู้สึกผิดปกติอะไร หมอปลาก็เลยเชื่อว่าสงสัย มันมีอะไรอยู่ที่ล้อยางรถนี้หรือเปล่าอุ้ยนี่ไม่น่าเชื่อ ผีล้อยาง นี่ฮะหมอปลาบอกที่นี่แน่ๆมีอาการผิดปกตินะครับ ส่วนตัวของคุณอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนล้อยางรถไม่นานนะครับ มีอาการแปลกๆนะตัวเองก็คือเป็นคนเดินทางบ่อยนะครับก็ขับรถอาจจะไปเหยียบสิ่งอะไรไม่ดีหรือเปล่า อาจจะไปทับวิญญาณอะไรมาหรือเปล่าก็เลยมีวิญญาณเนี่ยตามล้อมาด้วย
เป็นป่าค่ะเนี่ยมันจะเป็นป่าแบบนี้หมดเลย
เราเดินเข้าไปได้ไม่ได้ใช่ไหม
เป็นยางเก่าแล้วมันตรงกับที่เขาบอกว่าตอนที่เขาเกิดเหตุเนี่ยเขายังใช้ยางอันเก่านี้อยู่มาจอดรถหน้าบ้าน
แย่แล้ว พี่คือ ไม่ต้องอะไรเลยมันมันไอตัวที่เราคิดกันไว้อะ มันไม่ใช่เลย แต่พอเดินเข้าบริเวณยางเนี่ยแย่เลย
เนี่ยมันแฝงอยู่ในตัวเขาอะ ยางสี่เส้นเนี่ยพี่ ทิ้ง
ครับ วันนั้นเขาก็ถามผมอยู่แหละว่าเอากลับมาด้วยไหมวันที่เปลี่ยน ผมก็เอากลับเพราะว่าสองสามครั้งแรกที่เอากลับมา เปลี่ยนสามรอบแล้ว
แสดงว่าพี่ต้องขับรถไปเหยียบจุดที่เขาเกิดอุบัติเหตุ แล้ววิญญาณเนี่ยเกาะ
อ่านี่หมอปลาเขาบอกเขาตรวจดูแล้วเขามั่นใจว่าเกิดจากล้อยางรถนะครับท่านผู้ชมครับอ่านี่ฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ฮะแต่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้วิญญาณตามล้อของยางรถยนต์มานะครับหมอปลาก็เลยทำพิธีให้นะบอกให้เอายางเนี่ยไปทิ้งแล้วก็ทำพิธีรดน้ำมนต์ใช้น้ำมนต์ที่นำมาจากวัดชนะสงคราม ให้คุณอาทิตย์เขากินนี่ ดื่มเข้าไปแล้วก็เอาไปพรมทั่วบ้าน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านไป
ไม่หมดนะ
กิน
ที่บอกเอามาจากวัชนะสงครามนะ
กินเลย
นะครับ
ผมไม่ได้ทำเองนะเนี่ยเอามาจากวัชนะสงครามแล้วเหลือนะที่พรมเลยพรม
เดี๋ยวไปเอาก้านมะยมอยู่แป๊บนึง
บริเวณบ้าน มันจะได้ล้างอาอาอาถรรพ์ของพี่ด้วยนะเพราะพี่เพราะที่แรกคิดว่ามันเกิดจากซอยนี้มันเป็นซอยโลกีสองสี่เก้าเก้านะเพราะว่าอย่างน้อยสมมุติว่ามันมีสิ่งของที่ สาวเหล่านั้นเขาทำไว้ เพื่อความสบายใจของพี่ ไหนผมเอามาแล้วก็ใช้เลย
อ่า ผีล้อยาง
อืม
นี่ก็จัดการให้เรียบร้อยหมอปลาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ